บายดีสบายดีสวัสดีเนาะมาพอกันอีกแล้วก็สองสาวลาวปากเซนเนาะเล็กเนาะ วันนี้หนูเล็กอะสิมาเกี่ยวเขานะพี่เนาะ มาเกี่ยวเขาหญ้าพูดทีมงานนี่ เด้อมาเกี่ยวเขานำกัน เกี่ยวเขาครั้งแรกในรอบจักปีก็บ่รู้พี่น้อง
หลายสิบกว่าปีแล้วซะ
ก็ประมาณ
เกี่ยว เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวเขา หญ้าก็สิหลายแหน่จักหน่อยหนึง
ทางนี้เป็นหน้าว่านเนาะ
จนว่าเข้าเจ้าอันนั้น แล้วว่าหลายอันนั้นแล้ว ว่าหลายแล้วหลายทงโอ้ย ไปน้ำกันกับบ่รู้เรื่อง ของแม่บัวกับบ่แม่น บ้านนี้ของพ่อค้ำอีกว่ะ ไม่ไงเพียนฟังบ่ได้ยินฮะเรียบร้อยเลย
มาเด้อมาเกี่ยวเขานำกันเด้อพี่น้อง
เอาละเด้บาดนี้เริ่มละเด้ ยายมาใกล้ๆทางนี้
น้องเอฟซีเกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวละเด้บาดนี้
ข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมา
ม่วนเด้อพี่น้องเกี่ยวเขาหลายคน เดี๋ยวเร็วพอ
ลงมาแล้วทางไปแต่ของมือลงมาแล้วของมือลงมาแล้ว เขาเมาเขาเมา
มันมันก็สิลงใจอันที่เขาเนี่ยนะลงอยู่นี่ เพิ่นสิมาเกี่ยว
นี่แม่ย่า ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดนาหว่านเนาะพี่น้องหญ้ามันก็สิหลายแหน่ นี่เป็นฟาร์มงัว
นั่นแหละเย็นอะไรมัน
หันหน้ามาแหน่ เป็นไดครับ
มามารับประทานนะ
จ้ะ เมื่อยจ้ะ
ไง
มาเด้อมาเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้องในเขางามงาม
ข้าวไร่นี่งาม
เขาให้นี่งามเกี่ยวง่ายอยู่พี่น้อง
อันนี้เป็นข้าวเจ้าด้วย
อันนี้เป็นข้าวเจ้า
อือ ทางพู้นเพิ่นตีกันเหรอ
โอ้ยตายแล้ว จุกคักกับกู เตะนี่ว่าเตะแม่นเถิด
เป็นไดครับ
ฮะ
เจ็บติ
เจ็บละ
โอ้ย
เตะก็เตะแม่นหมดเว้ย
โอ้ย
บ่ปากบ่ตีงเลย
ม่วนพี่น้องเกี่ยวข้าวหลายคน
เกี่ยวข้าวหลายคน
เกี่ยวข้าวหลายคนม่วน
ทางพู้นอีกกลุ่มหนึ่ง
เอาให้แล้วมือเดียวเลยพี่น้อง มือเดียว
โอเคเนาะพี่น้อง เกี่ยวช่วยเพิ่นก่อน จักหน่อยสิถ่ายเบิ่งใหม่
หาไผเนี่ยบุ แม่นเหรอเฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดน มึงจะมาคุยตายมึงแท้อีนี่
ค่ะมาซุ่มคักแท้ ฮะ
คุ้มเอาดาบใหญ่จีละ
<laughs>
เอ๊ะ
ขณะนี้กำลังลงแถบเกี่ยวข้าวนะครับ
ให้แม่
ลงจากเกี่ยวข้าว
แม่แม่ เรายังบอกสิ
มีตำรวจเกี่ยวเด้บ่มีคนเกี่ยวเด้
เนี่ยล่ะเกี่ยวนะ
ดำกับมีตะวันเนาะบ่มีผู้ดำเด้มันเห็นดำมันก็มาทายเอาตัวเขาลกกาเขาดำ
ปีหน้าจังไทยสิพาดับ
อยู่ดีไม่แห้งลายเนาะ
เวลาย่ามย่ามดำข่อยบ่รู้จักกันห้ามว่าเด้อ
มาแต่อยู่ดีไม่แห้ง
จักแล้วบ่รู้จักกันเด้อ นี่เดี๋ยวนี้กูสิแนะนำไฟจูดเทียน
แต่อยู่ดี
โอ้ยจูดกับว่าย่อง
เห็นบ่ กาบัดละห้าบาท กาบัดละห้าบาท
ทั้งลกทั้งดำคือเข้าไปนั่นละ
เออ แต่ว่าที่ร้อยห้าสิบห้าร้อยก็ไปมาแล้วไหม
อืม เอาอย่างอีก
แบบไหนหรอเนาะ
ได้ยินบ่ที่ร้อยห้าสิบห้าร้อยก็ไปมาแล้ววันนี้ก็มาวันละสองร้อย
โอเค
ใจปัญหาที่วันนั้น ห้าสิบบาทก็ยังเอา
เป็นจั่งใดน้อ
ย่านบ่พอ
หิวน้ำพี่น้อง
แนะนำติ
แล้วแล้วสองเท่าให้น่ะ
อากาศร้อนหิวแตะน้ำ
เลยแหม่
ท้องก็แน่นแต่ว่าอยากกินหิวตลอด
โน่เลย
อืม พูดว่า
ขนาดพูดยาวๆได้นี่ บาดข่อยลงมันสิบ่ได้เด้อ ลาลามามาเดิ
ผู้ที่ดึงกันสิหัวซักลงน้ำภูเขาอยู่ในตุ่มแม่บัดนี้
อึบ เฮ้ย
หายาวยาว
ยาวยาวพี่น้องยาว มาทางนี้น้ำมันเพิ่นนี่ล่ะ
น้ำหลายที่มีงานนั่นเถอะ
โอ้ยนี่นะจองพากันแย่งกลุ่มนี่ อุ้ยไอ้เต้าจองพากันแย่งกลุ่มนี่ นี่น่ะ
พอใส่สนะในดำ
เห็นบ่
บ่แม่น
นี่เด้นางที่บ่แม่น
เออแม่นอยู่นี่
ใบนี่เราไปใบไหมว่า
พี่น้อง
ไปใส่หยังก็ล่ะ
เสร็จแล้วครับวันนี้
โอ้ เออแม่นพวกมันเหรอว่า
ต้มปลา
มึงสิมาทายอย่างหยังหมองน้ำจังซี่
มันว่าเสร็จแล้วลูกว่าเสร็จแล้ว
แม่นเบิดพี่
อันนี้เก็บยังนี่ครับ
เก็บผักกะแยง
ปลากระย่างติ
นี่คือตอนเสร็จแล้วนะคะก็จะเก็บผัก
เอาไปปลูกพี่น้อง
เออ
กระแยงไปปลูก
อ๋อนั่นบ่เกี่ยวตินั่น หือไว้เฮ็ดข้าวเม่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว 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 ไม่เกี่ยว
<laughs>
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแล้วก็ถือว่าแม่ได้อล่ะไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยว